มีคนถามถึงอีกแล้วนะคะว่า ฌกสอสม หักเงิน ค่ารายปีเพิ่มจาก ยี่สิบห้า บาทเป็น ห้าสิบ บาทเอาไปใช้ทำอะไรนะคะเท่าที่ป้าปอทราบมาแล้วก็ให้คำตอบไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ยังมีสมาชิกที่อาจจะไม่ได้เลื่อนดู ก็เลยจะมาบอกให้ทราบอีกทีนึงนะคะปกติสมาคมฌกสอสมจะหักเงิน ยี่สิบห้า บาทตอนต้นปีค่ะทุกปีเลยนะคะถ้าใครสมัครตอนปลายปีอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัครแถวเดือนพฤศจิกายนพอเดือน มกราคมกุมภาพันธ์มีนาก็จะถูกหักอีกหนึ่งครั้งนะคะค่าบำรุงรายปีเขาจะหักเมื่อเปลี่ยนปีพศนะคะ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราอยู่ยังไม่ถึงปีเลยมันก็สิ้นปีใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นพศใหม่เขาจะหักท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะอันนี้เป็น สิ่งที่สมาคมฌกสอสมตั้งไว้เปลี่ยนพศหักใหม่ทุกทีนะคะประมาณมกราคมกุมภาพันธ์มีนาค่ะ ปกติจะหักมกราถ้าพลาดจากมกราแล้วก็จะเลื่อนไปเป็น กุมภามีนาในช่วงนี้นะคะแล้วช่วงนี้นะคะไม่ใช่ยี่สิบห้าบาทนะคะสมาคม สมาคมฌกสอสมหักเพิ่มเป็นห้าสิบบาท เดิมยี่สิบห้าบาทอยู่แล้วหักเพิ่มอีกยี่สิบห้าบาทเป็นคนละห้าสิบบาทถามว่าเอาไปทำอะไรสมาคมบอกว่าจะเอาไปใช้ซื้อที่ดินสำหรับ ปลูกบ้านเนาะถ้าสมมติว่าเราคือบ้านหนึ่งหลังนะตอนนี้เราอาศัยอยู่กับกระทรวงสาธารณสุข เป็นห้องหนึ่งห้องค่ะก็ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ห้องประชุมก็ใช้ร่วมกันกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะแต่ถ้าเรามีบ้านของเราเองเราจะมีห้องประชุมของเราเองมีที่จอดรถมีอาคาร พนักงานก็กลุ่มนี้ย้ายไปนะคะแล้วก็ เวลาประชุมก็ใช้สำนักงานของตัวเองค่ะณตอนนี้เรายังไม่มีสำนักงานที่เป็นของตัวเองสมาคมก็เลย จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อที่ดินนะคะเท่าที่ป้าปอทราบมา ก็เกือบสองร้อยล้านนะคะ ค่าที่ดินณตอนนี้ก็เพิ่มไปสองร้อยกว่าล้านแล้วนะคะเพราะว่าสมาคมซื้อแล้ว ทำสัญญาแล้วค่ะอยู่ในทำเลที่เหมาะสมแถว อะไรนะบางบัวทองประมาณนี้หรือเปล่าคะป้าปอเขาไม่แน่นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นส่วนที่เหลืออาจะหักเราห้าสิบบาทอยู่ห้าปีนะคะ เป็นเวลาห้าปีค่ะถ้าห้าปีนี้ ก็จะได้ทั้งเงินค่าซื้อแล้วก็ได้ทั้งเงินค่าก่อสร้างนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเหลือเป็นค่าซื้ออุปกรณ์สำนักงานเข้าไปด้วยไหมอย่างเช่นแอร์พัดลมโต๊ะที่ทำงาน ปรับปรุงห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์วัสดุครุภัณฑ์อะไรประจำห้องต่างๆนี้ก็คงจะ อยู่ในงบนี้นะคะถ้าไม่พอเขาจะเก็บเงินเราเพิ่มไหมป้าปอไม่รู้ค่ะแต่ว่าห้าสิบบาทนี่เก็บห้าปีนะคะปีเจ็ดสองค่ะสองห้าเจ็ดสองจะครบค่ะ เราแต่ละคนก็จะถูกหักห้าสิบบาททุกต้นปีนะคะ ถามว่าเอาไปใช้ทำอะไรก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะก็คือเอาไปซื้อที่ดินกับสร้างตึกอาคารสำนักงานค่ะ จำเป็นไหม เอ่อเราก็ควรจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่ายิ่งนานไปราคาที่ดินและสิ่งก่อสร้างจะเพิ่มขึ้นค่ะ เราซื้อได้ปีนี้สองร้อยล้าน ปีหน้านี่นี่ขนาดเรายังไม่ก่อสร้างก็ได้สองร้อยกว่าล้านแล้ว มูลค่าของทรัพย์สินเราจะเพิ่มขึ้นนะคะชั่วลูกชั่วหลานอาจจะได้เป็นสี่ร้อยล้านก็ได้ค่ะ มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลมีคำตอบมาแจ้งทุกคนเท่านี้ค่ะ